สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ โอ้รถดำ รู้สึกว่าจะจอดรอแล้ว เอ๊จะเอาไอ้มักไฟมาช่วยไหมนี่ ดูครับ โอ้ ตายแบบนี้ เดี๋ยวให้เงียบไปเอาไอ้มักไฟมาอีกบ่ ฝาท้ายเปิด ส่งสัญญาณแล้วก็ไม่รู้เรื่องจอย เดี๋ยวได้ดินตกหมดอีกแล้วเนาะ โน่นมาอีกแล้วครับรถดำ ไปจะวิ่งใกล้ครับนี่ เดี๋ยวจะให้แงบไปเอามักไฟมาช่วยดีกว่า ไม่ใช่อะไรครับมันเสียเวลาครับถ้าเราไม่ขุดสองคันอย่างเงี้ย เราย้าย นิดหน่อยก็ช่างนะครับแต่ว่าถ้ารถดำรองี้ก็มันเสียเวลาครับทิ้งเวลาไปเปล่าๆแมคโครเรามีสองคันครับ เดี๋ยวให้แงบกับไอ้คนขับรถไถไปย้ายมาดีกว่า ว่าเดี๋ยวแต่งให้สวยเลย ตรงนี้ก็จะ วางดินให้หน่อยๆ บาทเนี่ยเดี๋ยวก็สวยแล้ว ดินจะแข็งหน่อยครับแต่ว่าไม่เป็นไร อ๋อ บาท ผสมลูกรังไปครับนี่ ทั้งดินทั้งลูกรังดินเหนียวผสมลูกรัง วันน้อยเองอ่ะ นี่รถดำนี่แม็ก อีกเทตรงไหน ฮะ
อานุ ไม่แจ้งวิชา
หัวช้าง กี่เที่ยว ฮะ แล้วพวกนี้มันเทตรงไหนมาเร็วจัง
อันนี้เทเตี้ยแกรอง
กี่เที่ยว
พี่จะนอก การจรวด
แถวนี้มันวิ่งเยอะไหมจะเอาไอ้มากไฟมาตักอีก
นี่ตามมาด้วย
นี่ แล้วหัวเสือล่ะ
นี่จะเอาวิชา
อ๋อ โคกสะอาดเนาะ โคกสะอาด
อันนี้กูพูดเดียว
เดี๋ยวมาไฟรอไว้ตักหน้าดินนั่นแหละกันเดี๋ยวเอานี้วิ่งนี่แหละ เอามาเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนครับ เมื่อคืนเราจอดแมคโครอีกคันหนึ่งไว้อยู่อีกบ่อหนึ่ง บ่อตรงนั้นก็จะเป็นป่า นะครับอยู่ในป่า เราวิ่งเมื่อวานครับเมื่อวาน ทีนี้ก็เลยย้ายตัวนี้ครับมาเข้ามาในบ่อนี้ เมื่อคืนก็ให้จอยกับธงครับ ไปนอนเฝ้า ไปนอนเฝ้าไอ้มักไฟรอยนะครับ พอไปถึงบ่อ เจอของเลยครับหนีเลยเปิดเปิงเลยครับไอ้ธงไอ้จอย ไม่กล้าอยู่บ่อเลยครับเจอไฟอะไรไม่รู้ เพราะว่าไฟ ก้อนเบลอเทอเลย อยู่ข้างหลังรถแมคโคร ไอ้จอยไอ้ธงหนีออกมาเลยครับไม่กล้าอยู่ กลัว ยกหน่อยเอ้ยเดี๋ยวมันจะลึกไปเด้อ ไม่รู้ไฟอะไรครับ เป็นก้อนใหญ่นะครับ เป็นลูกไฟ ต้องไปพากันไปย้ายรถมากลางคืนเลยยก ขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย ลึกมากก็ไม่ดีครับเพราะว่าแกจะทำนานะครับเราต้องเห็นใจกันด้วย ถอยไปอีกถอยไปอีก เดี๋ยวมันจะลึก โอ้รถดำพี่น้อง ดูอะ นี่ จอดเรียงกันสิเงี้ย อันนี้เฉพาะทีมเรานี่ กี่คันล่ะนี่9เกือบ10ละมั้ง นี่เห็นเสียตินบอกว่าทางนู้นจะหมดงานแล้วเดี๋ยวเอารถมาฝากตาย มาฝากไงหัวหน้านี่ดู มากางมุ้งรอบ่ นี่รถดำเริ่มที่จะ หมดงานแล้วครับช่วงนี้ ฝนก็ไม่มา เงินก็ไม่มี นี่เศรษฐกิจก็ตกต่ำนะพี่น้อง ดินแข็งนะครับเลยมันตักขึ้นช้าหน่อย เปินวิ่งใกล้นะครับวิ่งใกล้ ดินแข็งดินแข็ง ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย โอ้ ไม่ไหวครับใส่ดินเยอะ ไอ้เงินแสนครับไฟขึ้นไม่ไหวแล้ว เนี่ยทำงานครับ เขาบอกว่าตามคิวตามคิว เฮ้ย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 โซ่ตกเฮ้ยเฮ้ย ปั่นก่อนปั่นก่อน ไอ้เงี้ยปั่นก่อนเอ้ย ปั่นก่อนปั่นก่อน ปั่นซะนะปั่นซะ เออ โจเลยโจเลย เนี่ยรถราคาแสนนะอัดกล่องให้ ขึ้นเนินไม่ไหวครับ นี่รถราคาแสนครับ นี่ใส่เต็มกล่องเหมือนกันครับ เมื่อกี้ขึ้นไม่ไหวครับเจอทางชันมาก ทางขี้เรด้วย จอดรอครับจอดรอ ไม่รู้แอร์เย็นยังครับนี่ ทางมันชันครับ เดี๋ยว เอาฝากติดตามผลงานด้วยนะครับนี่ทีมงานครับจอดรอ วิ่งใกล้ๆครับสวัสดีครับ